จะทุกคนเนี่ยพลาดเรื่องนี้เยอะพวกผู้ประกอบการนะผมเจอเยอะมากเลยแล้วก็พวกเจ้าของธุรกิจเขาชอบคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ เขาคิดว่ากูต้องทำหมดทุกอย่างลูกน้องทำไม่เป็นเลยพวกมึงกูจ้างพวกมึงมาทำอะไรเนี่ยมาตัวอะไรนะเขาจ้างลูกน้องมาดูยืนดูเขา บอกพวกมึงทำไม่ได้กูทำเองหมดเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้ขนาดเคมานะ เมื่อกี้ใครมานะ <laughs> เผาคืน ผมบอกว่าเมื่อกี้เคมาแล้วก็ ผมกำลังติวกำลัง coaching อยู่ private coaching อยู่นะให้เคมาช่วย ดูเป็น private coaching นะ แล้วก็ผมก็บอกทีมงานเดี๋ยวมายกเก้าอี้นี้ไปหน่อยยกโซฟาไปหน่อยผมก็รอทีมงานทีมงานก็ รอกันแป๊บหนึ่ง2 นาทีเคก็บอกอาจารย์ผมช่วยยกไหม ผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะ คือจริงๆเคมก็ช่วยยกได้แหละมันก็ไม่ได้หนักอะไรเยอะแยะแต่ผมบอกว่า เคจำคำนี้ไว้นะ คุณเบิร์ดธงชัย ไม่เคยต้องยก อะไร ไม่เคยต้องยกเปียโนเอง ไม่เคยต้องยกเลื่อนอะไรเลื่อนมานั่งเปิดประตูเองมานั่ง อะไรทำงานหนักๆเองเขามาก็ร้องเพลงอย่างเดียว นั่นแหละคือคีย์คุณจำไว้เลยเวลาคุณเป็นเจ้าของกิจการนะหน้าที่คุณคือออกกล้องขาย นี่หน้าที่คุณเนี่ย เปรียบเทียบก็คือคุณเป็นคุณคือคุณซูเปอร์สตาร์เวลาคุณคือเจ้าของกิจการคุณคือซูเปอร์สตาร์ออกกล้องขายออกกล้องเป็นหน้าของบริษัทเป็นคนขายแต่เรื่องที่เหลือเรื่องงานลูกจ้างหมดเลยนะครับ เนี่ยผมไปเรียนเรื่องนี้มาจากในเมืองนอกเนี่ยจะมีคำพูดคำหนึ่งนะชื่อว่า แฟรงค์ซินาตรา แฟรงค์ซินาตราก็คืออะไรแฟรงค์ซินาตราคือซูเปอร์สตาร์ของเมืองนอก เขาบอกแฟรงค์ซินาตรา doesn't move pianos ไม่เลื่อนเปียโนเอง แฟรงค์ซินาตรามาถึงมันร้องอย่างเดียวแล้วกลับบ้านไม่คุณจะไม่เคยเห็นเบิร์ดธงชัยอ่ะมานั่งเลื่อนเปียโนเห็นเปล่าไม่เคยเห็นมัน <laughs> เขาจะไม่เคยมานั่งเลื่อนเปียโนก่อนเล่นคอนเสิร์ตกูทำหมดทุกอย่างไม่ใช่นี่เป็นข้อที่เข้าใจผิดของเจ้าของกิจการโอเคอ่ะก็ต่อไป
กลับมาครูจะเผาอาจารย์นะคะ วันนี้เป็นไลฟ์แบบสนุกสนุกเล่าให้ฟังนะคะทุกคน แล้วก็อาจารย์นั่งเงียบๆอยู่ข้างหลังนะรอๆอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเล่าให้ฟังแล้วกัน ครูมาเรียนกับอาจารย์ครั้งแรกวันที่26ธันวา19นะคะ มาเรียนตอนนั้น แล้วก็ตอนนั้นรวยอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็แค่มาเรียน แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์อ่ะบอกเสมอว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันแบบได้ตังค์เยอะนะ แล้วก็มันง่ายมันสบายแล้วของอาจารย์ไปอะนะ ซึ่งตอนนั้นนะตอนนั้นนะคะครูก็คิดว่าแบบ มันจะมีธุรกิจอะไรที่แบบ คือตอนนั้นครูก็ได้เยอะอยู่แล้วนะ มันจะมีแบบธุรกิจนี้มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ไม่เชื่อ สรุปก็คือไม่เชื่ออาจารย์นะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนจ่ายเงินมา1.9 ล้านแล้วนะมาเรียนพรีเมียมเขามาเป็น premium program กับผมนะจ่ายเงินมา1.9 ล้าน1.9 ล้านนี่คืออยู่ด้วยกัน3 เดือนแบบ
ใช่
coaching ให้อย่างใกล้ชิดจะเข้ามากี่ดูกี่ไลฟ์ก็ได้จะเข้ามา
ตอนไหนยังไงก็ได้
ได้สิทธิพิเศษทั้งหมดนี่จ่ายมา1.9 ล้านเรียบร้อย ไม่มาจ้าหายตัวไปเลย
สรุปว่าใครโดนเผาวะก็งงมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็คือ ไม่ก็คือตอนนั้น คือเป็นคนชอบเรียนทุกคนที่แบบดีสุดแล้วตอนนั้นอยากรู้ว่าทำออนไลน์มันทำยังไงแล้วเห็นอาจารย์บอกว่าทำมาแบบ7 ปีไหมแล้วก็เหมือนกับว่าสร้างอาณาจักรเป็นพันล้านเราก็รู้สึกว่าออนไลน์มันทำได้ขนาดนั้นหรอก็เลยเข้ามาเรียนใช่ไหมคะพอเข้ามาเรียนเสร็จปุ๊บก็เลยถามว่าแพ็กเกจดีสุดคืออะไร <laughs> ไม่หรอกแต่อาจารย์คัดเลือกด้วยแหละนะคะก็พอดีคุณสมบัติผ่านนิดนึงนะทีนี้เสร็จปุ๊บก็จ่ายมาเรียน1.9 ล้านแต่ก็ยังไม่ get ว่าแบบก็คือยังไม่เชื่อนั่นเองนะคะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย มันจะทำได้ขนาดนั้นจริงหรอในธุรกิจเดิมของครูก็ทำแบบได้เยอะเป็นล้านอยู่แล้ว ก็เลยไม่เชื่ออาจารย์ไป1 ปีครึ่งจ้าหายไปเลยนะคะจนกระทั่งว่าอาจารย์โทรไปครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์โทรถามว่าพอล่ายังใช้พรีเมียมไม่คุ้มเลย <laughs> กลับมา พอล่าก็อ๋อเหรอก็คิดว่าคุ้มแล้วตอนนั้นโอเคแล้วแหละรู้เรื่องหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่แต่ก็ไม่แต่ก็ได้ผมได้อะไรมาออกกล้องกับพี่ก็ได้อันนี้ส่งไปเยอะนะ
ใช่ใช่ก็ออกกล้องก็คือเพจอะไม่ยิง ad เลยนะก็คือออร์แกนิกคือคนก็ติดตามอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยขายคอร์สไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับอันนี้เลยเพราะว่าความเชื่อเดิมคือไม่รู้สึกว่าแบบมันดีเหมือนที่อาจารย์พูดกำลังจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในความเชื่อเลยนะถ้าอยากให้ชีวิตเหมือนเดิมอะคือไม่ต้องเชื่ออาจารย์ก็ได้นะ <laughs> คือครูไม่เชื่ออาจารย์มาปีครึ่ง
กลับ ไปทำแบบเดิมๆไหม
ก็คือทำแบบเดิมๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันก็โอเคในวิธีของเราอย่างคือเขาเรียกว่าดันทุรังค่ะมีความดันนิดนึงแต่ว่าความดันในที่นี้คือดันทุรังมากก็คือไปทำจนเหนื่อยจนแบบสภาพกลับมานะ <laughs> คือสุดท้ายแล้วคือพอมาฟังอาจารย์แล้วก็มาทำตามนะคือมาทำตามสูตรอาจารย์เป๊ะเลยประมาณเดือนครึ่งเองเปลี่ยนชีวิตเลย แล้วไปทำยากมาทำไมตั้งปีครึ่งงง
ไหนไหนไหนเดี๋ยวก่อนเล่าความแตกต่างระหว่างไอความที่แบบว่าตอนแรกไม่เชื่อ
อืม
ตอนแรกไม่เชื่อแล้วก็ไปทำอะไรมาถึงได้ในที่สุดก็ต้องทนทุกข์ทรมาน
<laughs>
ในหน้าไปตามไปหน้าให้เขาฟังหน่อยดิว่ามันจะต้องมีคนประเภทนี้ ที่ไม่เชื่อแล้วก็ยังทำแบบเดิมจนถึงวันนี้ก็ยังมีนะ
อืม ก็มี
บางคนมาเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดพี่นะแล้วก็แบบ
เออ
ก็ยังแบบ มีความเชื่อเก่าๆอ่ะแล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันเหนื่อยๆอ่ะแต่พอเล่าให้ฟังดิว่าตัวเองกลับไปทำอะไร
เออ ก็ทำ
เจออะไรเจอกับชีวิตเจออะไรกับชีวิตถึงจะต้องสมซานกับสมซาน
<laughs> พี่ใช้คำว่าสมสารเลยอะ
เจออะไรกับชีวิต ถึงจะต้องสมซานมาทำแบบที่พี่สอนอ่ะไหนดิ
<laughs> ไม่ คือมันไม่เชิงสมสารแต่หมายถึงว่ามันเหนื่อยมากแล้วก็คือทำความเชื่อเดิมของเราก็รู้สึกว่าในเวของเราคือทำคือครูเป็นคนถนัดเรื่องสินค้าอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยทำมานานมากแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไปทำเองวิธีการคิดแบบอาจารย์ก็ไม่ถูกหมดปะวะ อันนี้บอกเลยนะ
นี่
<laughs> ก็จะแบบ
มันจะมีคนเถียงพี่อยู่ในใจ
มันจะเถียงในใจแต่ว่ามันเราไม่เถียงต่อหน้าอยู่แล้วเถียงทำไมเสียเวลาเราก็เถียงในใจใช่ไหมแล้วก็เถียงนะถ้าคุณก็จะเถียงก็เถียงแบบครูก็ได้นะ <laughs> ก็คือเถียงว่าแบบจริงเหรอมันไม่หรอกฉันก็ทำเวของฉันอาจารย์ยังไม่รู้แหมมันรู้เรื่องดีเรื่องนี้ได้ยังไงเรื่องแบบ product นะฉันเก่งที่สุดแล้วจ้าอะไรเงี้ยก็คือไม่เชื่อแล้วก็ไปทำเองพอไปทำ
เพราะว่าเขาขายตรงมา ขายตรงขายดีด้วยเป็นท็อป
ไม่ ก่อนแบบก่อนหน้านี้หลายปีแต่ว่าก็เลยไปเปิดบริษัทเองนะก็ลองทำเองอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอาจารย์ไม่รู้เวนี้ฉันทำเองก็ได้อะไรเงี้ยก็คืออาจารย์ก็แบบ
มีความคิดนี้อยู่ในหัวด้วยเว้ย
มีตอนนั้น
เพิ่งรู้ตอนนี้นะผมรู้พร้อมคุณนะผมเพิ่งรู้ตอนโอ้โห
<laughs> ก็ฉัน
ยายนี่
ใครเผาใครว่างงมาก
ใหญ่นี่
คือสรุปฉันเผาตัวเองเหรอยังไงนะ ทีนี้ก็
ยายพรล่ายายพร ยายพรสุขสมาน
คือแบบไม่ก็คือรู้สึกว่าอาจารย์ก็อาจจะรู้ดีแค่ในเวของอาจารย์อาจารย์ก็แบบเอาจริงๆปะสรุปเผาตัวเองนะเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอาจารย์อาจจะรู้แค่แวดวงอาจารย์ก็คงอาจจะไม่รู้เหมือนเราอะไรเงี้ยในเรื่องนี้ฉันก็รู้จ้ะฉันก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็ไปทำจ้ะก็ไปทำแล้วก็แบบเหนื่อยชิบหายอย่างงี้ดีกว่า พูดจาไม่พอเลยอ่ะ
ไอ้เหนื่อยชิบหายนี่คืออะไร ไอ้ที่ความเหนื่อย ทุกคนฟังนะ ใครที่ไม่เคยทำธุรกิจ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ
คือ
แล้วก็ถ้าใครทำธุรกิจนี่เป็นคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า คนนี้เป็นแบบนี้อยู่ตอนนี้คนนี้กำลังกลับใจนะครับทุกคนคนนี้กำลัง
ครูคนนี้กลับใจคนที่หนึ่ง นี่กลับใจคนที่สองเดี๋ยวจะให้เขาเล่า
คนนี้เขาตัดสินใจว่าจะกลับใจแล้ว
เดี๋ยวค่อยเล่า
โอเค
ซึ่งให้คนกลับใจคนที่หนึ่งก่อน <laughs> ว่าแบบเป็นยังไงนะสภาพตอนนั้นก็คือเราก็มั่นใจแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเวแบบเนี้ยฉันก็โอเคมากแล้วแต่ถามว่าทำเงินได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่าคือมันโคตรเหนื่อยทุกคนคือมันจะเราไปทำอะไรที่มันแบบ คืออาจารย์อะเดี๋ยวมันจะมีข้อต่อไปเนาะ <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้ชิลแบบอาจารย์คือมันจะต้องไปยุ่งกับคนกับสิ่งที่เราไม่ชอบแบบเยอะมากจนกระทั่งว่าหมดแรงในสิ่งที่เรามี passion ไป
พอล่าอะไรที่ไม่ชอบ
ก็คือพอล่าเป็นคนชอบพูดใช่ไหมชอบขายของชอบอะไรแต่ว่าพอเปิดบริษัทเองมันจะต้องไปดูจุกจิกมากเลยจะต้องไปดูตั้งแต่กระบวนการผลิต ทุกอย่างดูแผนการตลาดดูโอ้ my god ดูคนอะไรเงี้ยดูแบบอะไร
และที่ไม่ชอบคืออะไรไอ้ที่มันแบบทุกคนนะฟังดีๆนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะถ้าคุณ
ต้องไปดีลต้อง
ริอ่านไปเปิด <laughs> ใช้คำแรง ถ้าคุณทะเลอะทะล่าไปเปิดธุรกิจโดยไม่ปรึกษาบัณฑิตก่อนนะนี่คือจะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะฟัง พอขนาดพอล่านี่เก่งๆแล้วยังเจอ ไปบอกเขา
ดื้อไงไม่แต่เราก็โอเคเราเป็นคนดื้อเราก็รับสภาพ <laughs> คือ
ไปโดนมาเองก่อน
ต้องไปโดนเองนิดนึงก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังทุกคนถ้าดื้อตามครูก็โอเคนะแต่ถ้าไม่อยากดื้อก็ฟังนี้แหละนะคะก็คือตอนนั้นเรารู้ตัวเองเลยว่าเวลาที่เราทำบริษัทไหนก็ตามเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยนะครูก็ทำแบบพวกบริษัทขายตรงอะไรเงี้ยคือหรือไปเป็นหรือขายของอ่ะคือครูเก่งเรื่องนี้เวลาไปก็จะไปขาย top ของบริษัทนั้นๆได้หมดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราขายให้บริษัทอื่นได้แบบยอดขายเป็นระดับร้อยล้านพันล้านทำไมจะขายตัวเองไม่ได้คิดแบบนี้ก็คิดว่ามันจะมีแค่มิติเดียวใช่ป่ะคะพอไปเปิดบริษัทเอ้ามันไม่ได้แค่ขายว่ะมันทุกอย่างเลยอะ
ใช่
แล้วมันเราอะหมดแรงไปตั้งแต่กระบวนการผลิตแล้ว
ถูกต้อง
หมดแรงแล้วเรียบร้อยคือยังไม่ได้ขายแต่ว่ามันจะเป็นแบบต้องไปนั่นนี่นู่นจัดการเองทุกอย่างแล้วสุดท้ายที่มันเหนื่อยที่สุดคือต้องการไปดิวกับคนที่เราแบบบางที คน เราเลือกคนแบบดิวไม่ได้อะบางทีมันต้องคุยกับใครก็แบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยมันเหนื่อยที่สุดก็คือการดิวกับคน
ใช่
โอ้ย ยายพูดเนี่ยยาวอีกเป็นชั่วโมง
ไม่แล้วผมบอกได้เลยเวลาไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นอยากจะเปิดร้านชานมอยากจะเปิดร้านอาหารอยากจะเปิดอะไรก็ตามคุณคิดว่าคุณเปิดแล้วคุณจะได้ทำอาหารเหรอ คุณคิดว่าเออกูทำอาหารอร่อยเดี๋ยวกูเปิดร้านอาหารดีกว่าผมบอกได้เลยนะเวลาคุณเปิดร้านอาหารนะสิ่งสุดท้ายเลยนะที่คุณจะได้ทำคือสิ่งที่คุณชอบ
อืม
แล้วคุณจะไปทำไอ้ที่คุณจะไม่ได้ทำสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณจะต้องทำสิ่งอย่างอื่นทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่คุณไม่ชอบที่เกลียดมากเลยคุมลูกน้อง
จริง
ในผมว่าในโลกนี้ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วบอกว่า ในกูมีความฝันอยากคุมลูกน้อง ไม่มีนะ
จริง คือเรื่องที่ชอบที่สุดคือการขายอะสรุปว่าตอนที่มาถึงกระบวนการ1 2 3 4จนมาถึงสุดท้ายคือที่กระบวนการที่เราชอบคือการขายหมดอารมณ์แล้ว
ใช่
ไม่ทำแล้วแบบ burnout หมดแล้วคือหมดแรงเรียบร้อยแล้วก็แบบพอจะขายแล้วแบบไม่ขายแล้วเออมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ
ต้อง
ก็ตอนนั้นก็เลยพอเห็นอาจารย์แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออหรือว่าอาจารย์จะถูกวะ <laughs> แล้วเผอิญอาจารย์ก็โทรไปด้วยพอดีว่าแบบเฮ้ยยังใช้แบบ premium program ไม่คุ้มเลยก็เลยกลับมาแล้วก็มาสังเกตว่าแบบเออว่ะวันวันอาจารย์คือแบบ มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะมันแบบอาจารย์ทำแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเองเนาะเท่าที่เห็นน่ะแล้วก็ได้เงินเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคกูกลับใจก็ได้ค่ะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าดื้อไปพักหนึ่ง
ไม่
สรุปว่าเผาตัวเองอ่ะ
คนส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นแบบนี้ไงคือเป็นแบบเคแมนอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
มันมี energy เหลือๆเขามีพลังงานเหลือๆอายุ30ต้นๆถ้ากูไม่กูทำงานชั่วโมงเดียวกูรู้สึกผิดว่ะ กูเห็นคนอื่นเขาทำงาน
เออใช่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 
คนอื่นเขาทำงานวุ่นวายกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
กู 30 10ต้นๆเห็นพนักงาน มันยกของกูอยากไปช่วยยกของด้วย
ไม่อันนี้คือพูดมาแกไปแล้วใช่ไหมเรื่องขี้เกียจ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าพี่ขอยกตัวอย่างอันหนึ่งไงก็คือคนส่วนใหญ่มัน
พูดเลย
ไม่หนูคิดแบบนั้นเหมือนกันไงกำลังจะเสริม
จะรู้สึกผิด
ใช่
ว่าแบบรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่มันจะแล้วมันเกิดแบบมันจะไปทำอะไรที่เหลือมันก็ไม่รู้จักบริหารชีวิตมันเอ๊ะ กูทำวันวันทำงานวันหนึ่งชั่วโมงกูได้เงินขนาดนี้แล้วที่เหลือกูทำอะไรอ่ะใช่ไหมมันก็จะแบบรู้สึกผิดมันก็จะขยันเกินตัวพอขยันเกินตัวมันจะถูกหลงไปแล้วไปทำเรื่องที่ตัวเอง ไปทำเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบ
อืม
นะแล้วก็กลายไปเรื่อยๆเลยแล้วไอ้พนักงานนะจะเป็นแบบนี้นะคุณบอกได้เลยเมื่อไหร่เนี่ยพนักงานจะเป็นแบบนี้เมื่อไหร่คุณไปช่วยเขายุ่งยุ่งมากๆนะเขาจะโยนงานทั้งหมดให้คุณเขาจะมาปรึกษาเรื่องที่เขาคิดเองได้เขาจะแบบ
เออ
ผมพูดถูกไหมล่ะถ้าเวลาเขาจะแบบว่า อะไรที่เรื่องที่ไม่ควรจะมาถึงเจ้านายแม่งก็โทรหาตามหาคิดเองไม่ได้แล้วคราวนี้เป็นง่อยกันทั้งบริษัทสรุปคนที่ทำงานทั้งหมดอยู่คนเดียวคือเจ้าของบริษัท
เออแล้วจ้างมาทำไมก่อน
แล้วกูจ้างมึงมาทำไมเนี่ย
ถูก
ใช่ไหมแต่มึงควรจะคิดแทนกูใช่ไหมนี่คือประเด็น
ใช่
ผมเจอเยอะมากเลยลูกศิษย์ของผมเป็นเจ้าของกิจการด้วยหลักร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ยมาเรียนกับผมนะในคอร์สผมเคยทำคอร์สชื่อว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน
อืม
แล้วก็สอนคนว่าทำธุรกิจให้มัน lean ที่สุด จ้างคนให้น้อยที่สุดแต่
อืม
ผลงานนี่มหาศาลแล้วเล่าให้ฟังใน inbox ของพี่เป็นไงทั้งวันทั้งคืนเนี่ยพี่พนักงาน7
อัน
คนอ่ะผมพนักงาน7 คนนะ
ใช่ของอาจารย์นี่คือขึ้นทั้งตลอดเวลาแบบเวลาถ้าไลฟ์เสร็จเนี่ยนะมันจะ inbox เข้าเป็นวินาทีอะ
อืม
ตึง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 ก็คือแต่ว่าเอาแนวคิดนี้ไปใช้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นตอนแรกครูก็ คือมันก็มันยังไม่มีรายได้แต่ว่าจ้างคนเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยพอตอนที่กลับใจใช่ไหม <laughs> กลับใจมาทำออนไลน์คนเดียวอ่ะก็คือตัดค่าใช้จ่ายหมดเลย
อืม
ที่แบบว่าลีนธุรกิจก็คือแบบว่าเราตัดออกหมดเลยที่เคยต้องจ่ายอะไรเงี้ยไม่จ่ายเลยนะคะแล้วก็ทำคนเดียวแล้วก็ทำตามเวอาจารย์จริงๆอ่ะก็ประมาณแบบเดือนกว่าๆเองอ่ะคือรายได้เป็นล้านอ่ะโดยที่แบบ
ใช่ อืม
เฮ้ยได้ด้วยเหรอวะ <laughs> งง
แล้วกล้องอันเดียวด้วยแล้วไม่เอาพนักงานไม่มีพนักงานด้วยกล้องคนเดียว
ยังงงอยู่เลย คนเดียว
ไลฟ์ใช้มือถือ
อย่างเดียวไปดูที่เพจได้ค่ะว่าทำคนเดียวจริงๆแล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะมากมาย
คนเดียว เดือนที่แล้ว3 ล้าน
ใช่
เดือนแรกของพอเขาที่มาทำ
ใช่
ธุรกิจความรู้เนี่ยก็คือด้วยความรู้ก็ไม่มีอะไรก็ไลฟ์สอนอย่างเดียวก็สอนไลฟ์สอนหน้ากล้อง แล้วก็วันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงเองพอลล่า
อ่ะ <laughs> หน่อย
เขาตื่นเที่ยงคนนี้ตื่นเที่ยง คนนี้เรียนแบบผมอ่ะเรียนแบบผมอ่ะตื่น
ไม่ตอนแรกเราเป็นคนขยันมากอันนี้อีกนิดนึงนะขยายความของเคแมนก็คือว่า ไม่เคยทำงานหนึ่งอย่างเลยตั้งแต่เรียนจบมาแล้วตั้งแต่เรียนแหละเรียนก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตลอดพอเรียนจบมาจะทำงานแบบมากกว่าหนึ่งงานเสมอเพราะรู้สึกว่ายิ่งทำงานเยอะน่าจะต้องประสบความสำเร็จ
ใช่
ได้เร็วขึ้น
นี่เป็นความผิดคิดที่ผิดมากที่พี่เคยเป็น
แล้วเขาก็ใส่หั วตลอดว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องมีอย่างอะไรนะแบบว่ามันต้องมีรายได้หลายๆทางอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ตีความไปเองโอเคฉันจบงานนี้ฉันไปทำงานนี้รับโปรเจกต์ job ไปหมดเลยแล้วมันเยอะมากทำไมยิ่งทำกูยิ่งจนวะงงมาก <laughs> คือแบบว่ามัน
นี่แฟนคลับเธอรีบมาบอกแล้วครูพอลล่าขานั่งหวาดเสียว
เออเหรอคะ
แขขายใช้ไลมารีบมาบอก
น่ารักมากเลยนะคะ
ก็ไม่เห็นหวาดเสียวเท่าไหร่
หวาดเสียวเหรอคะ
ไม่หวาดเท่าไหร่นะ
ไม่มีอะไรหวาดเสียวนะ จริงเหรอ คุณพูดไปกูหวาดเสียวไปด้วยเลยเมื่อกี้เปิดหมอหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีนะคะถึงไหนแล้วล่ะก็เลยกลายเป็นว่า
เขามัวแต่มองเคแมน
อ๋อ
เขามองขาเคแมนเขาไม่ได้มองขาเธอหรอก
อ๋อ
อย่าคิดมากกับตัวเอง
อ๋อโอเคไม่ใช่คือตั้งใจจะโชว์จริงๆแล้ว แซวเล่นแซวเล่น ก็เลยแบบว่า พอมาถึงไหนแล้ววะขี้เกียจอ๋อขี้เกียจทำงานหลายอย่างก็เลยบอกว่ามันรู้สึกว่าต้องทำอย่างนั้นแล้วรู้สึกผิดทุกครั้งที่แบบมันว่างอะถ้าตอนไหนที่มันว่างแล้วรู้สึกว่ามันทำไมแบบมันดูไม่มีคุณค่าหรือเปล่าวะชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่าเราพูดโดนกล่อมมาตลอดว่ามันต้องขยันอะไรเงี้ยแต่พอปัจจุบันนี้คือไหนลองเชื่ออาจารย์ซิไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะก็เชื่ออาจารย์ว่า
ลองขี้เกียจดู
เพราะว่าแบบอาจารย์ชอบสอนลูกศิษย์หลายๆคนว่าแบบเธอขยันเกินไปได้ยินบ่อยมากจนกระทั่งอาจารย์ก็คุยกับพอลล่าเหมือนกันมีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็บอกหรอนี่คือต้องขี้เกียจหรอก็เลยลองขี้เกียจดูบ้างนะคะทำออนไลน์แบบจริงๆ 100% แล้วก็ลองตื่นเที่ยงดูลอง <laughs> ทำงาน 1-2 ชั่วโมงดูเฮ้ยมัน work ว่ะ
ไม่จะผมบอกข้อได้เปรียบของคนที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้คำว่าขี้เกียจอะแต่ว่าเราใช้คำว่า โฟกัสดีกว่า โฟกัสเฉพาะงานที่ใช่ คนที่มันโฟกัสงานที่ใช่มันจะมีพลังเหลือ อย่างเช่นผมสอนลูกศิษย์เสมอเลยมาฟังดีๆนะทุกคนนะอันนี้ key แพงนะ งานที่ถ้าคุณอยากรวยนะ งานที่สำคัญที่สุดของคุณเลย คือ ทำคอนเทนต์ ให้เพจตัวเอง แล้วหน้าคุณออกกล้อง มีแค่นี้ ที่เหลือคนอื่นช่วยทำให้หมด ปัดให้คนอื่นงานคุมคนนะ ผมพูดคุณตรงๆนะมันดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมบางคนโอ้คุมคนเป็นร้อย ผมบอกเลยงานคุมคนคืองานลูกจ้าง เขาจ้างมาคุมเหมือนผมสมัยก่อนเป็น conductor เขาจ้างผมมาคุมพวกนักดนตรี เงินเดือนไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้เยอะหรอก นอกจากจะดังมากถึงจะเงินเดือนเยอะ แต่ งานมันสู้ไม่ได้กับตอนนี้ที่ผมออกกล้องแล้วสามารถสร้างแบรนด์ให้ตัวเองได้ที่คนเชื่อแบรนด์ผม แล้วก็ทุกอย่างส่งเป็นดิจิตอลหมดเลยสินค้าส่งเป็นดิจิตอลหมดเลยก็คือคอร์สออนไลน์ private coaching อะไรต่างๆส่งเป็นดิจิตอลหมดไม่ต้องมานั่งยุ่งกับไปรษณีย์มีบ้างบางคนก็สั่งหนังสือเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้เป็น สัดส่วนที่ใหญ่สำหรับบริษัทผมนะก็บอกได้เลยว่า หน้าที่ของคุณนะโฟกัสก่อน สรุปนะ ใครอยากจะเขียนสรุปไปก็สรุปให้เพื่อนหน่อย
อืม
นะถ้าคุณอยากรวยในยุคนี้ หน้าที่สำคัญที่สุดของคุณคือ ออกกล้อง แล้วขายของให้เป็น โอเคไหมนี่คือคีย์
อืม
โอเค
มันคือข้อที่สามที่เราจะเผา
ไหนให้เคแมนตอนนี้ถึงตาเคแมน
ข้อที่สามใช่ไหมอืม ที่ว่าทุกคนต้องออกกล้องได้จริงเหรอเออ
อ่ะโอเคข้อที่สามก็คือ อาจารย์ก็จะสอนว่าคือ
ที่เขาไม่เชื่อตอนแรกห้ามเชื่อประจำบัณฑิต
ที่ ห้ามเชื่ออาจารย์บัณฑิตก็คือ ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยเราทำธุรกิจเราต้องเอาตัวเองออกหน้ากล้องเหรอจริงๆสินค้ามันก็ดีอยู่แล้วจริงๆเราก็มีแบรนด์ทำให้ลูกค้ารู้จักอยู่แล้วแต่พอมาได้คลุกคลีกับอาจารย์และผมก็มาศึกษาในตลาดในการทำธุรกิจออนไลน์อย่างแบบลึกๆทำให้ผมเห็นเลยว่าธุรกิจไหนสินค้าไหนถ้าเกิดเอาตัวเองเนี่ยออกมาหน้ากล้องหรือเอาตัวเองออกมาให้ลูกค้าได้รู้ว่าเราคือเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือจะทำให้คุณที่ขายดีได้แบบ มากกว่าเดิมเป็นหลายๆเท่าเลยคำถามคือทำไมเพราะว่าการที่คุณ สร้างแบรนด์มาและลูกค้าไม่ได้เห็นตัวตนของเจ้าของแบรนด์เลยโอเคเขาอาจจะรู้แหละว่าสินค้านี้ดีไม่ดียังไงแต่ถ้าเกิดคุณเอาตัวเองออกมามันจะสร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่าเราจะกล้าการันตีลูกค้าได้มากกว่าว่าผมเนี่ยเอาหน้าผมออกมาเป็นประกันเลยว่าถ้าเกิดของผมมันไม่ดีจริงๆเนี่ยผมไม่เอาตัวเองออกมาให้เสียชื่อเสียงเด็ดขาดเลยและผมก็เห็นว่าหลายๆคนเลยทุกธุรกิจเลยถ้าธุรกิจไหนเอาตัวเองออกมา
ใช่
สำเร็จทุกธุรกิจเลยหรือยก
เจ้าของ
ใช่หรือเหมือนตัวผมก็เหมือนกันคือตอนนั้นผมทำอาหารเสริมลดน้ำหนักอันนี้ก็เหมือนกันคนอื่นเขาก็จะไปจ้างรีวิวดาราจะไปจ้างพรีเซนเตอร์พริตตี้อะไรต่างๆแต่ตอนนั้นอ่ะผมก็ศึกษาเหมือนกันแล้วผมก็เอาตัวผมเนี่ยออกมาบอกกับลูกค้าว่าผมเป็นเจ้าของแบรนด์เองและตอนนั้นน้ำหนักผมอ้วนคือผม up น้ำหนักตัวเอง20กว่าโลแล้วผมก็บอกว่าเอ้ย ผมจะมา test สินค้าให้ทุกคนดูว่าสินค้าผมเห็นผลจริงตอนนี้น้ำหนักผมขึ้นมา20กิโล และผมก็อัดวิดีโอทุกเดือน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 แต่ตอนนั้นผมยิง ad คือผมก็ยิง ad ไปสินค้าผมขายดีขายถล่มทลายเลยคำถามคือทำไมขายดีกว่ายี่ห้ออื่นผมไม่ได้จ้างดาราเลยนะผมไม่มีดาราเลยแต่ทำไมของผมขายดีเดือนหนึ่งผมขายเป็นหมื่นกล่อง ยอดคือหลายสิบล้านเดือนหนึ่งคำถามคือทำไมถึงขายดีเพราะว่าผมเอาหน้าของผมออกมาผมกล้าการันตีว่าผมคือเจ้าของแบรนด์ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นผลคุณ จะบอกว่าไงอ่ะเราสามารถที่จะ เสียชื่อเสียงได้เลยเพราะว่าถ้าของมันไม่ดีจริง
ใช่ รับผิดชอบง่ายๆอันนี้คือ
ใช่ใช่
key ของการทำผมสอนมาหลายหลายรอบแล้ว ถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะ มันต้องเปลี่ยนทัศนคติ
จับปรับ
ที่จะปรับทัศนคติ คืออย่าเถียงในใจคนชอบเถียงในใจไงว่าเอ้ยต้องออกกล้องด้วยเหรอมันดูไม่อะไรนะแพรวบอกว่าอะไรนะคนชอบ พอออกกล้องแล้วดูเหมือนไม่ไฮโซ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ก็เขายังไม่เคยเห็นวิธีการไฮโซที่ออกกล้องไง
อืม
เขาจะเห็นแบบว่าสมมติถ้าขายเสื้อผ้าเขาก็จะเห็นผิดก็ได้ถ้าเขาจะขายเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะเห็นคนที่แบบว่าออกมาขายแบบเยงยงเยงยงเยงดูลกลกดูไม่สวยดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีวิธีการไฮโซที่ออกกล้องกับวิธีการที่ดูแบบดู low grade ดู low class ซึ่งเจ้าของกิจการบางคนก็พอเห็นแต่ low class เขาก็ไม่อยากออกแต่จริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่คุณออกแล้วคุณให้ความรู้กับผู้คนเงี้ย มันไม่มีใครว่าคุณได้ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต Ungrangsee สวัสดีครับ